นะคะ ก็เริ่ม
ทำไมเอาออกอ่ะ
ติดตั้งกระจกแล้วนะคะ
มือน่ะทำไมเอาออกมือ
เออเฉยๆจะเปิดแซงไว้ไอ้ไว้
เอาตัวนี้ก็ออกแล้ว
เดี๋ยวค่อยยิงไหม
เขาเฮ็ดจังซี่วะ
ถึงหลายยี่ห้อเนาะเฮ็ดแข่งกันเนาะ ไอเดียใครไอเดียมันเนาะ
กำลังเหยียบน็อตเด้อ
มันบ่ สิออกเฮาบ่คำบ่คัดตัวนี้บ่
เป็นดึบดับดึบดับ ข้างล่างมันบ่ประกบมันบ่ยิ่งประกบให้ได้หัน โอ้มันประกบอยู่ เอาก็รุดแล้วมันนี่
มันหลุดเลย
เอาก็รุดมันนี่ เออ มันต้องเอามาประกบเลขสามต้องถอดอันเลขสองออกก่อนแล้วค่อยมาประกบเลขสาม ว่างไหม
มันแม่นบ่สิ
ระวังกระจกได้กันนายเอ้ย
โอ้ยมึงนั่นขออัน
แม่นแม่นแม่น
แมน
เอาซะเอาลงไป
ลงมา
ลงไป
เอ้า
ดันขอบมาด้วย
ระวังเด้อ
ล็อกไปไหมล็อกประตูไหมล็อก
ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้เอาตัวล็อกออก
โน่
ก็เอาเข่าก้อนแหละ
เอ็นลงมาเอ็นลงมา
เอ็นลงมาเอ็นลงมาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวของมันไม่ได้แตกง่ายขนาดนั้นถ้ามันไม่หล่นอ่ะ เออเอาลงมา ใช่ถ้าไม่หล่นอ่ะไม่แตก
เอาถอดออกได้บาท
เดี๋ยวนะ
คอยเด้อเดี๋ยวเด้อ
ดึงแล้ว
วางลงวางลงให้แตกกับพื้นเออนั่นแหละให้มันประกบกันไว้วางลง
ค่าตัวไหน
วางลงวางลงอีกวางลงอีก
เอา
เอารถออกเลย
ออกเลย
ค้อนตอกออกนี่ อย่าเคาะกระจกเลย
เบาๆเนาะ
เอาฝั่งผมเข้าไปก่อนนะ
ต่อครับ
ใช่
ติดตัวรัดหรือเปล่า
กันนายกันนายคอย
นี่
ครับ
นี่น็อตดำตัวนี้ว่ะ
ไม่นี่ตัวนี้นี่ออก นี่แล้วอยู่นี่
นี่ใส่นี่
ตัวรัดไม่เกี่ยวหรอกตัวนี้น่ะ
บ่เกี่ยวได้หันน่ะตัวนั้นไม่เกี่ยวตัวนั้นไม่เกี่ยวเลยมีตอนน็อตสีดำเนี่ย
อ๋อตัวนี้
ขอบตัวนี้ไม่เกี่ยวได้ที่ออกเมื่อกี้นี่
เนี่ยไอตัวยึดตัวยางเนี่ย
เออ
ก็ปื้มมาเก็บ
มันใส่ยากเลย
ใจเย็นพวกเราเกิดมาก็ไม่ได้มี อะไรแบบนี้หรอกของทันสมัย
ออกก็ตั้งประกบไหม
ห่วยมันเป็นย่านนี่
เขาจะไม่ยิ่งขอบไปจังหน่อยนี่ ที่จริงมันต้องมีขอบประกบกัน
ดึงฟังคุณนะ
นี่ไงมันก็ให้เหล็กนี่ไง
เอาเลยเอาเลย
มันก็อย่างแข็งแรงมันอยู่แล้ว
ดึงมันติด
แต่พวกเราออก
มันติดอันนี้ นั่นละ
จับบานเลย
ประมาณนั้น เอาครับ เอาฐานประกบบัดนี้ได้บ่น่ะ
เอาฐานใส่ก่อน เดี๋ยวทาลอจิโก้ก่อน
นี่ของยิ่งบ่
ยิ่งใส่
ว่ามีไม่ได้ยิงแต่พื้น
โอ้ยิ่งใส่พื้นอย่างเดียว
เขาต้องยิงตัวนี้ก่อน
เออ
ไปว่า
มันไม่มีฉาก
มันคือบ่ได้ฉาก
แสดงว่า
แล้วไอ้อุปกรณ์ฉากมันมีไหมมันของที่มันติดมาด้วยมีไหม
จริงมันต้องมีฉากประกบ ที่จริงมันต้องมีฉากประกบนี่ไว้
ใส่ดูจิโก้ ไม่ใส่ใส่ ใส่ไง
กันไหนปะเนออีถุงมือดึงเด้อปะเนอเด้อ
จะไปเด้อจะไปเด้อ
ผม
อยู่ด้วยใส่ออกนะ
กูออกไปเบิดเท่ามัน
ตั้งบ่ เขาตั้ง
ยิงน็อตออกดิเมื่อกี้นี่
เอายิงน็อตเข้าไปไหมเอา ไปน็อตอยู่ล่างเนี่ย อุดเนี่ย
ขาวหน่อยเออ
นี่บ่
อยู่นั่นน่ะ
จะตีเฮียจะไปหน่อย นี่คือลงพันมันคือง่าย
อันนั้นมันหมุนออกบ่วะนะ
คนละยี่ห้อ
คนละยี่ห้อของลุงพัน ของลุงพันมันสิบ่มีใส่ข้างในคือจังตัวนั้นไง
มันก็กระจกกันบ่
เดี๋ยวกระจก
เมื่อกี้อยู่ไหนล่ะ
น็อตก่อน
ยังไม่ต้องใส่เหล็ก
กี้มันอยู่ทางไหนทางนี้บ่
เอามือหมุนล็อกครับ
ทำขอบดีบ่
เอาบานออกนะพี่น้อง
เอาบานออกตั้งวงกบไป
ไม่ต้องออกบาน
บ่เฮาตั้งเฮายิงตัวนั้นตั้ง
เอาบานออกเฮาสิกะบ่ได้ได้บัดนี้มันสิ
บ่เฮายิงฐานมันไปก่อนแล้วตัวนี้เขาไปตั้งเสียบใส่นะ
แล้วเมื่อกี้มันอยู่ยังไง ตัวนี้อยู่คนบ่ เข้านี่บ่ เข้าขอบนอกบ่
บ่ได้หัวหน้าตั้งลงไป
ชนนี่หรือเปล่าครับนี่
เออนี่
พี่เพิ่ม
เออนั่นละ
พี่เพิ่มขึ้นคลิปใหม่ผมหน่อย
นี่
ขึ้นใหม่ผมหน่อยเจ้าคือบ่ได้ขึ้นเรื่องนะ
พอดีมัน กับตัวนี้มันพอดีมุมเลยไหม
ของเจ้ามันพอดีมุมเด้นะ
แล้วเขาไปเอา
พอดี พอดี
อยู่นี้
พอดีอยู่ข้างเทิงของเจ้า
อยู่นี่เชื่อดูนะ
ตรงนั้นแหละครับ
หาว่า
เออ
หาว่า
เอามันก็เกยได้น่ะ
มันไม่ได้มุมมันฮะ
เออมันบ่ได้มุมมัน
มันโต๊ะ
นี่
เอามาออกมาออก ตั้งเอาตัวนั้นตั้งแล้วก็ยิงใส่แผ่นไปก่อน
เอายกไป
เออยกบานมายกบานมา วางลงก่อน เอาวางลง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 มาเลย วางลงมาเลยวางลงมาเลยพี่เนี่ยพี่เออ
ถือไว้จิต
นั่นละเอาตัวนั้นละยิงไปก่อนเราตัวนี้เข้าเขาขึ้นไปประกบใส่ร่อง
ยิงบ่ได้เลย
มันพอดี
ยิงบ่ได้
ยิงบ่ได้เลยหัวหน้า
เอาวางไว้ก่อนวางกดไว้แล้วยก
เนี่ยยิงใส่หูเก่ามันนี่
ยิงบ่ได้ขอบมันยังมารู้ว่าส้นพุ่น
เออนั่นแหละเฮาปูหู
นอกจากว่าออกมาอย่างนี้
เอาออกไปแล้ว
ต้องไม่เอาติดฝั่งนู้นใส่กระดูกตัวนี้ข้าง
แมน
มันยังสิรัดได้
ยิง
ถ้ายิงอย่างนี้นะถูกต้อง มาในประตูทั้งข้างค่อยเอานะเอายิงมายิงน็อตไว้
ประกบนอกประกบในประกบนอก
ยิงเลยยิงน็อตดำไว้
เอาหรือว่ามัน
เขาอยู่บ่น็อต เขาน็อตดำนะอู้ย
น็อตดำมาแล้ว
ไปน็อตทองมาไป ว่าเขาแบบนี้นะ ว่าเขาเล็ก กันมาไหนมันนั่น นู่นเลยน็อตที่ทองนี่
เรื่องเขา
เข้าหรอนะ
เดี๋ยวมาเลย
ไว้ตรงนั้นนะ
ยัดเข้าไป
ตรงแม่ข้างๆแม่มาต่อยนะ
เอามาแล้วเอาไปดีกว่า
แล้วเขากาตำแหน่งนี่บ่นี่ประตูน่ะ มันจะใส่กระดูกเล็กกระดูกเนี่ยได้บ่เขาเอาไปใกล้ไรนะ
เดี๋ยวพอ
เอาห่างมาเลย
ยิ่งใช้อันนี้ก้อนแล้วจังขยับออกไปได้หรอกเดี๋ยว
จะไปขยับตัวไหนคอยถามนะจะเลื่อนยังไงถ้ายิ่งยึดแล้วมันจะเลื่อนไปได้ยังไง
เดินบ่ได้เด้เพราะว่ามันแยกชิ้นเดียว
มีแต่ว่าเหลือตรงนี้เหลือตำแหน่งนี้ให้มันได้เหล็กตัวนี้นี่ จะเอาห่างขนาดไหนแค่นั้นแหละ ถ้าเอาห่างก็ห่างไปเลยอย่างนี้เลยนี่เป็นช่องไปเลยนี่
เป็นช่องให้มันยิ่งอันแทนมาใส่อีกอันนึงก็ได้
ถูกถ้าจะยิงยิงนี้เลย
ถ้าจะยิ่งยิ่งสี่
นี่นะ
แบบนี้แล้วก็มาตัดแผ่นใส่เหนียว
ถ้าจะถักกี่เซนก็กะระยะเอาเจ้ากี่เซน
นี่ก็กำลังอยู่ในเรื่องของประตูนะ
เดี๋ยว ตรงหมดเลย ขอบเป็น โอเคเอา
ประมาณนี้นะคะ